สวัสดีครับ ช่วงเย็นๆก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดสปริงเกอร์รดน้ำหญ้าไผ่น้ำนะครับ วันนี้ มาดู แปลงหญ้าไผ่น้ำแปลงที่3นะครับ ที่เห็นหญ้ารกๆวันนี้ได้ถอน วัชพืชหรือถอนหญ้าออกแล้วนะครับ หญ้าไผ่น้ำสมุนไพรรักษาโรคไตนะครับ ถอนวัชพืชเสร็จ วันนี้แล้วก็เปิดน้ำ ใส่เรียบร้อยแล้วแปลงนี้ ปลูกตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้ก็ วันที่31มกราคมแล้ว2 เดือนกว่าๆแล้วครับ แปลงนี้ถอนวัชพืชออกเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ แปลงที่เปิดน้ำอยู่ก็เหมือนกัน ถอนหญ้าออก2ครั้งแล้ว อันนี้ครั้งที่2แล้วอันนี้ก็ อีกประมาณสัก น่าจะ20วันก็จะ เก็บ ส่งลูกค้าได้นะครับแปลงนี้ หญ้าไผ่น้ำนะครับ หญ้าไผ่น้ำสมุนไพรรักษาโรคไตนะครับ เก็บกันสดๆเลย พร้อม สำหรับคนที่ จะนำไปรักษาโรคไตก็สามารถนำไปต้มดื่มได้เลย แล้ววันนี้มี ลูกค้าที่ จังหวัดมุกดาหาร อำเภอคำชะอี ก็อยากได้ไปปลูก เพื่อขยายพันธุ์ครับผม สั่งไป2 กิโล ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเอาไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์หรือจะเอาไปต้มดื่มเพื่อรักษาโรคไต ก็ถอนสดๆมีรากติดไปเหมือนกัน เพิ่ง รดน้ำเสร็จแฉะ ต้องให้แฉะแบบนี้นะครับ รดน้ำทุกวัน บางครั้งรด วันละครั้งช่วงเย็นบางครั้งรดเช้าเย็น ก็สลับกันไป ถ้าตื่นเช้าๆก็ มารด ตอนเช้า แล้วตอนเย็นก็รดอีกครั้งก็ได้ คือไม่จำกัดเรื่องน้ำนะครับหญ้าไผ่น้ำนี่ชอบน้ำมาก เป็น ผักเป็นพืชที่ ชอบน้ำ แต่เขาทนนะครับไม่ใช่ว่าชอบน้ำแล้ว ขาดน้ำแล้วจะตายขาดน้ำเป็นเดือนสองเดือนก็ไม่ตายนะครับ ทนมาก แต่ถ้าเขาขาดน้ำเขาก็จะเจริญเติบโตไม่ได้นะครับ แต่เขาไม่ตาย เป็นพืชที่ทนมาก หญ้าไผ่น้ำสดสมุนไพรรักษาโรคไตนะครับ สังเกตดู หญ้าไผ่น้ำ 100% ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหญ้าไผ่น้ำแท้ 100% ท้องใบเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ บาง ท่าน นำไปปลูก เพื่อเป็นไม้ประดับ ใส่กระถางปลูก ใส่กระถางปลูก กระถางแขวนนะครับ ปลูกให้เขาเป็น ยอดเขาจะห้อยระโยงลงมา เป็นไม้ประดับได้ด้วย แล้วก็เป็นสมุนไพรได้ด้วย ครับผม ก็เปิดน้ำไปเรื่อยๆเปิดสปริงเกอร์ไปเรื่อยๆสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับอยากจะได้หญ้าไผ่น้ำสด สมุนไพรรักษาโรคไต สามารถโทรสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0985908808 0985908808 นะครับ ติดต่อที่ วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับสำหรับ ชื่อเพจของผมก็จะเป็นวิไลศักดิ์ฟาร์ม ช่องทางติดต่ออีกช่องทางก็ทาง Facebook นะครับแฟนเพจ Facebook ก็พิมพ์คำว่าวิไลศักดิ์ ฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิไลศักดิ์ฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษนะครับต่อท้ายด้วยผักสมุนไพร เป็นภาษาไทย ก็ ส่งข้อความ ถาม สั่งซื้อ ได้ตลอดเวลานะครับผม ครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่า ได้ถอนวัชพืชออกเสร็จ รออีก 20 วัน เตรียมตัวเดินทางได้นะครับสำหรับแปลงนี้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ